ถ้าได้มือหนึ่งทำเที่ยวต้องแกเด็กได้สามร้อย
สวัสดีที่
ไหนล่ะ
โอ้โหหนูลอยกลัวปีเนี้ย
ปีไหม
สวัสดีครับ
หมดควันหนึ่ง
ซอยอ่ะเพื่อนๆชาว YouTube
นี่ท้ายมาเนี่ยไง
กำลังทายอยู่
ว่าดีก็ต้องเริ่มแล้ว
แล้วมันบอกกล้องมันมาทางนี้ปะล่ะ
อ่า พบกับผมอาทิตย์ชีวิต
มึงอย่ามา
เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน
ไปไกลๆนะมึงไกลๆนะมึงมึงมันจ้อง
โอ้มาเปิดมาเปิดแล้ว
บอกมันมาทางนี้ปะ
จ้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ล่ะไง
ก็รู้ว่าหัวหลานซ้องอยู่ตัวเนี้ย
เดี๋ยว
ไม่รู้เป็นยัง
เออก็
สำ สำหรับวันนี้ครับเป็นวันสงกรานต์
อย่าไปเนื้อดิ
ปีสองห้าหกห้า
วันวันที่วันที่สี่
โอ้ว่าแล้วเดี๋ยวบ่
ได้ว้าวเหล่าเลยเจ้าว้าวเหล่าเลย
เออ
วันนี้ผมมา
อายุ
มาบ้านนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าเขาต้องการให้มา <laughs> เขาบังคับมา
เสียงไม่มีตังค์
อยู่นี่
ผมซ่อน
โอ้เจ้า
ก็เสียงกันทั้งนั้นนะ
จะว่ากลุ่มเสี่ยงเสือติดแล้วละ
เสียงเงินเสียงทอง
เออไม่ตรวจไม่ติดว่าเถอะ
เออไม่ติดไม่ไม่ไม่ติดก็ไม่ตรวจ
เฮ้ยไม่ได้ผิดกฎหมายเราพูด เราไปพูดอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวเขาจับเรา
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินลาบหมู
ใจตู้อยู่
ลาบหมูซอยจุอะไรก็ว่าไปเนาะ เจ้าจะกลมอะไรดิ
โอ้ยมาแล้ว
เลี่ยม นี่นี่นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
ซองไปอื่นนะไปทางอื่นหันไปทางอื่นมันโอ้ยหันไปทางอื่นได้บ่
เอ้ยว้าวเหล่าอ่ะเอาอีสานตี
เออบ่ต้องมาหันมาทางนี้หรอก
ว้าวเหล่าว้าวเหล่าคนฟังฟังบอลลูเลียง
บ่เรื่องที่ข้างเนาะเป็นนี่เป็น
เอ้ยมื้อเช้าข้าวแล้วแดงมื้อแรงก็เอาเป๊ปซี่เดี๋ยวบ่ได้เจ
แดงเบิดแล้วตอนนี้แดงแล้วล่ะ
บ่อย่าเป๊ปซี่
มืออื่นบอกกิน
เอาก็นั่นนะ
นะ
ซื้อซื้อมาสามขวดพวกล่ะ
วางอยู่หันน่ะ
เซลข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวไปลาบหมูกันกินดีกว่า
โอ้ยพูดซื้อนางวะ
สิบหกแต่ว่ามือจะน้อยเดียวพอ
ลาบเลือดครับวันนี้
รับเลือด
ลาบเลือดเลย
พอแล้ว
รับเลือดรับเลือด
อืม
ปนิดปนิดปนิด
เราจะกินกันดิบๆให้ดู
เลียดบ่ทันได้อยู่
รับเลือดไอ
อันนี้ต้อ้งไปคุณไปส่งบุ
ขอนแก่น
เลียด
ไฟใส่บุต้องล่างก่อน
ขอนแก่นร้อยเอ็ดดีกว่า
ฮะ
รับเลือดร้อยเอ็ด
ลาบร้อยเอ็ด มื้อนี้สิโอ้ยมันเหลี่ยม
รับร้อยเอ็ด
มือส่งชื่อส่งเบิงว่า
โอ้กองค่อยกันได้เนาะ
โอ้ย
กองเหลี่ยม
เมียอีให้พาไปเที่ยวได้แค่นั้นนะ
เฮ้ยมือบ้านมักโซกว่าไง
ครับบรรยากาศบ้านๆของบ้านพ่อผม
ก็จะเบิ่งเมีย
จริงพ่อผมไม่สบายนะครับก็มาเยี่ยมมา
ว่าถ้าเมีย
เกิดมาไม่เคยเห็นเมียสัก
เยียนกันนะครับ ก็
เออคันเมียไปก็ไปเมียบ่ไป
มาเป็นกำลังใจให้พ่อนะครับ ก็ไม่เป็นกำลังใจก็มาโนกหู้เข้าเฉยๆนี่แหละ
แม่ไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรับหมูกินกันดีกว่า
มาแล้วดาวไลน์
อ่าครับอ่าครับ อันนี้
แล้วถ้าแกอยู่ไหนน้องถม
กำลังกำลัง
แมนกันคือลืออยู่
ตั้งหาก
บ่ได้
ตกใจหมดเลย
เบื้องรอดทั้งเบื้องเล่า
มันไปทั่วประเทศได้เทศไปทั่วอะไร
ทั่วโลกตัว
ผู้ใดก็เบิ่งได้เบิด
มันทั่วโลกก่อน
เออเออ
อยากอายเพิ่นเด้อครับ
อายเห็นยังคนคนเบิ่งเยอะแยะ
ไงอ่ะ ให้มันดังเพียง
โอ้โหตายตายตายกูตาย
โอ้ยกูเบียร์จะตินเปิง
โอ้ยยัยหัวล้านฟักเนี่ยอยู่ใส่ให้
เข้ามาใส่
มีผู้มาถามหาหรือเปล่า
เขาเปิดว่าคือพญานนท์เด้อก็อย่าว่าได้อล่ะ
ไอเนี่ยเคยกับยามึงเอ้
ตา
ส่งไปพี่น้อง
ย
ยพวกกระสุน
ขอนแก่นเบิ่งเนี่ยเด้อ
อ่าอ่าอ่า
แชร์เป็นบ่ล่ะกดแชร์เป็นบ่ล่ะ
มึงเอาเมีย
บ่เป็นเลยดิ
โอ
ด้วย
้
กู
บ่เป็นว่าบ่เป็นหรอก
กับยา
แต่พี่น้องคิดฮอดเฮาจะได้มาเบิ่ง
อื ม
ถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
เสียตายแล้วเขาเลยเห็นว่าพญานนท์ฟักเมียอยู่
อ้าย
ครบหมอนะ
ก็ตื่นหกโมงเออแม่น
ใส่เออใส่อันนี้ใส่ผงนัว
ใส่ไปแล้ว
แล้วนี่คือ
ใส่ลายแถบลาย ใส่ลายแถบลายสู้เจ้า
ผงนัว
แปลว่า
วาย
เขาน่ะมือวาสนาพระท่านสอบก็เลยไป
อืมอืมข้าวคั่ว
เจ๊
ต้มไปละ
นั่นมาหนู
เนี่ย
เหลือแต่น้ำอ่ะ
ใส่ไหลแสบหลาย
ต้มมาลอยนะ
ครั้งที่ปอบเก่งเกี่ยว
ต้มมาลอย
เรียบร้อยกินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยยังต้องต้อง
เราเก็บเอาช้อนตักเลย
อันนี้ห่อยาง
ใส่มะขาม
ยำก่อน
ก็ยางหมดแล้วแม่นบ่
ยำก่อน หมดแล้ว
ใส่มะขามน้ำมะขามเหรอ
ว้า
เอ้ยน้ำมะขาม
อืม
มะขามน้อยๆ
แล้วแดงหรือว่า
เว้ยเราแดง
อันนี้บักพร้าวอีหยังเนี่ย
กินได้กินได้
โอ้ยมันลายมือบูดแล้วเนาะเอ้ยบูดแล้วอืมคือลงได้ขี่ครั้งเลย
กะขี้คอง
มันได้ก็แช่เย็นอยู่ลองกินมั้งดิกินได้บ่
กูก็ทำเธอได้กูมีโอกาส
อันนี้คือหยอดอีหยัง
ผักกุม
ไปแน่
ผักกุมอืม
อ่าอ๋อได้ปะ
แซ่บอะไรแซ่บไร
วาย อ่ะกินใส่ปากโชว์ครับ
อานนท์ยังบ่ต้องใส่เลียดไล่เธอเด้อแบ่งให้มือเด้อ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วหนู
เออเรียบร้อยแล้ว
เออ
อ่ะลองดิใส่ปากโชว์เลย
บ่เคยฮะ
ผู้ได้มาเทแล้ว
เข้า
เฮ้ย
กินเนี่ยกินเรียกเปลี่ยน
เอ้ย
เขาเบิ่งทั่วประเทศบุกเลย
อยู่ไออยู่บ้านไม่ไง จานในนี้โอ้
ใส่ไหลแซ่บหลาย
ถึงน้าเพิ่นเลย
ตักข้าวคั่วให้นะยักซ้อนนะ
โอ้ยหมดไอ้สี่พัน
โอ้ย
ขึ้นกันไฟ
โอ้ยเอาเต็มเต็มซ้อนได้ไหมเว้ย
โอ้
เต็มเต็มซ้อนเลย
หมื่นให้ไปของของหมดไปเนี้ยเล่นบอล
เออ เออยายายให้ได้ยายายให้ได้เออเอาละเอาละ
ไอ้นะเขาเล่นไทย
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
เขา
ใส่ปากแซ่บกลัว
เล่นเล่นโลเล่นโลอยู่บ้านจันในเนี่ยบ้านพญาลากันไฟอ่ะออกจากกันไฟ
ใส่ข้าวคั่ว
ว้าย
ไฟข้ามเนี่ย
แซ่บบ่ละ
ดิ่งมา
น้ำปลา
ว่าเพียงกวยฮอนอ่ะรถแปลว่ากูก็เบิดบ่ได้มันเป้มันข้างง่ายหรอกฮะนั่นคือจบ
เพราะว่ามือนั้นอ่ะฝนมันตกหนัก
อ่าน่าเมื่อคนล่ะ
เสียงแทรกเนี่ยเด้อ
ฝนทั้งลม
ไอ้ก็ไปนอนไอ้ก็ไปนอนเจ้า
เพราะ
อืม
รถแล้วไอ้ขึ้นเต็น
บรรยากาศมันจะเรียวๆนะครับเสียงเสียงขึ้นแทรกหน่อย
เต็นกาแล้วขาก็ไม่ดี
อืม
มาได้มันก็
วงเราอยู่ข้างๆครับ
ข้างล่างข้าง
เอาเต็นขึ้นเลย
เอาแซ่บแซ่บไปได้แซ่บไร
แซ่บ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 
มันก็เปียก
เนี่ยก้อยเหนียวก้อยเหนียว
ไอ้ก็ว่าเย็นดี
ก้อยเหนียวเลย
ก้อยเหนียว
ทุกมือฝน
ลาบไปยังไง ร้อยเอ็ด
เอาเอ็ดเอาเอ็ด
ตกลมหาใหญ่ยังไงไอ้ก็ว่าเย็นดี
ลาบร้อยเอ็ด ตักไปเลย ตักมา
ก้อนก็ว่าสบายดี
ลูกซื้อดอลลาร์
มาได้รู้มันซื้ออีทองมาได้ไม่คุ้นมันกัน
ฮะ มีเตาแก๊สบ่
ซื้อดอลลาร์
ยังฮีก็ทนได้ดมั้งมูเนี่ย
แล้วก็
กินเลยกินเลย
แล้วก็มีน้ำค้าง
ไอ้นนท์กินเลย
ไอ้แม่น้ำค้างตัวหนึ่งน้ำค้างนี่คือเป็นเศร้าลุนอยู่
เออกิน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 แซ่บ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 หลายแซ่บหลาย
อ่าน้ำค้าง แล้ววันนี้ ไก่หย่อให้น้องถ้าบักดอลลาร์เนี่ยถ้ามันใหญ่มาบ่อไปก็คือแลกเป็นตัวแม่ไป
เอาอีกถ้วยหนึ่งพออีกถ้วยหนึ่งบ่ถึงกันบ่ถึงกัน
เดี๋ยวไอ้ไอ้โชว์ไปโชว์มึงวัดใจกันมือนั้น อ่า
เยี่ยมเยี่ยม อยู่ในคลิป
เมื่อตัวแม่ไปเอาทูไว้
อยู่ในคลิปแล้ว
ต้องอัดคลิปเพิ่นเลย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
อืม อ่า
ก็คุยกันแม่บ้านด้วยคุยกันเมื่อคืนนี้ก่อน
ว่ามือท่านมาหาสเต็กเนี่ย
เอาผลเอานิดก่อน
พุงไง
คุยกันแล้วอุ้ยอันนี้นะอันนี้นะเมม เมมหูจักเมมบ่สัวเมมเมมคำว่าเมมเนี่ย
แล้วคนตีมีมไปได้หรอ
คนคนไทยเรียกเมมคนเล่าวอีสานเรียกเพิง
เพิงเพิงเพิง
เออ
แล้วคนตีมีมไปได้สรุป
คนเรียกเพิง
ต้องไปในป่าพวกนี้
เออ
หายไปเลยพอดีเรากิน
ขแมวแล้ว
กินเหล้ากับลาบเลือดเมื่อกี้มันอยู่ข้างไอ้ต้นมะม่วงพอดี
ขแมว
มาเด็ดมะม่วง ไปกินด้วยนะครับมะม่วงปลูกไว้ครับที่บ้านข้างบ้านเนี่ยของกินเยอะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเด็ดตรงนู้น มันมันมันร่นเต็มเลยมะม่วงอะไร อะไรวะตรงนู้น <laughs> มะม่วงมันนะ
เขียวเสวย
เออเขียวเสวยมันจะเขียวสวาย
อันนี้เขียวใหญ่
อันนี้เขียวใหญ่ใหญ่มากครับลูกเป็นโลเนี่ย เนี่ยที่บ้านผมมีของกินเยอะ ไม่อดอยากครับ
อดเหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้จักหากิน จมน้ำหน้าอดได้ตาย ไปเดี๋ยวผมไปเที่ยวละ เด็ดมะม่วงให้ดูเฉยๆเด็ดมะม่วงก็ต้องถ่ายอะ ถ่ายไว้ดูเล่นนี่
ตาโกนนะโตดี ก้อยขี้ดินเลยล่ะ
นะ
ไป
กะทิว่า
ไม่มีอะไรแล้ว
อามีดนะ
เดี๋ยวกินก่อน
อามีดมาเจ๊
อันบักม่วงสูน่ะมีเพียห้อยมือห้อยห้อยมีอยู่มือเพีย
อย่างก่อนบ่ละ
ซิ่ง
ถ้าอืดทั้งได้
ใช่ไหมเนี่ย
เอาฝึกต้อยบอกม่วงมาแล้วก็ได้ กินให้เบิ่งแล้ว แม่นิด แค่บอกลองมึงก็ดูดิเฮ้ยเอานี้หลบเดี๋ยวเดี๋ยวค่อนช่องกูปิว
จะสวดได้
อืมมึงเฮ็ด
ได้เงินซื้อที่เข้าหรือยัง
ไกลละ
เจ้าให้มันได้เก้าล้านสิบล้านเด้อ อย่าไปเอาน้อย
มึงเฮ็ดยังได้นะยังไง เด็กหมดอ่ะไอ้นี่
แซ่บแซ่บ
บางนั้นสมัคร
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ เยี่ยม
แก้ว
เจ้าตัวเบิ่งเจ้าเบิ่งอาการของนั้นเจ้าตัวแล้วเนี่ย โอ้บางนั้นสมัคร มึงสมัครเลย
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
ตัว ตัวเขาจะซัดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
หาตัวเขาไปตัวเลย
แซ่บ มะม่วงมัน
อ๋อมันสมัคร มัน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 บ่แซ่บมันสมัคร มันขึ้นจมูก ขึ้นหูดัง
แล้วพ่อใหญ่แหล่ยังไปนางไก่หมู
เอาเขากินแล้วข้าวบ่คือเขา
แล้วเกมเหมือนกัน
ขึ้นจะมอง
แถวเนี่ยแถวมี
โอ้คือรุด ตีคอย
สวงเลยบ่ล่ะ
เขาก็ห้า
เข้า